และในตัวกูมีแร่เหล็กอยู่ด้วย เหี้ยใครจะไปคิดว่ามันมีกับดักด้วยเหี้ยกูกำลังเดินไปหามึงปุ๊บกูก็ตกกับดัก
มีรัดกับดักด้วยเหรอ
ที่ข้างหน้าต้องระวังละ
เฮีย แบบอันตรายวะ
ระวัง
เฮ้ยซอมบี้น้ำ เฮ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษแรงใจไม่แรงใจ
เฮ้ย ไปด้านนี้ กูลองมาอีกด้านหนึ่งนะเฮ้ยเนี่ยด้านนี้มีหีบ What the fuck
อ่า
ไอ้เหี้ยมีแค่บันบันไดกับแอปเปิล
อีกด้านมีไอหีบไอด้าน
เอามาให้กูทำไม
เอาบันไดมาก็ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมีบันไดแปลกด้วยวะ บันไดลิง บันไดลิง
บันไดเลย
มันก็มันก็อันเดียวกันปะ หายเฉยเลย
อันเดียวกัน
ไม่อยู่ดีมันแยกกันนะ กูงง
อันนึง ทำทางขึ้นให้มันดีๆก่อน ไอ้ยตรงเนี้ยมันมีแร่อะไรก็ไม่รู้
กูกำลังกลับไปที่เดิม
เออ ไอ้บ้านที่มันมีใช้ลูกโป่งลอยได้เนี่ยวะ
แล้วของหายหมดเลยป่ะอ่ะ
หายหมดดิ
มึงเก็บไม่ทันใช่ไหม
เหลืออะไรไว้มั่งอะ เก็บไม่ทัน
ไม่มีอะไม่มี
ไอ้เหี้ยมันตกลาวามันจะให้เก็บยังไงโอ้โหฟิต
เฮ้ยมีทองด้วย
ฟิตขึ้นไปฟิตขึ้นไปฟิตขึ้นไป
What the fuck อะไรวะเนี่ย
skeleton ต้องเป็นโอ้โห
โอ้โหมีซอมบี้น้ำมีไส้น้ำมีโอ้สุดยอด
โอ้โห skeleton โอ้โห skeleton เมื่อกี้
อุ้ยแรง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 จะตายรอบสองแล้ว ตายรอบสองเลยเด้อ
เออ พวกเราไปสร้างข้างบนกันดีกว่าไหม ข้างล่างไม่ปลอดภัยว่ะ
ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวตัวกูมีแต่ตัวธนูเต็มเลย <laughs> สวัสดี
มึงดูดิมึงมาดูตรงเนี้ยฟิตโอ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตกว้าว
ไหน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  อะไร
มันจะเห็นมหาพิอภิมหา skeleton
แล้วมึงจะพากูไปทำไม
โอ้ไปสร้างข้างบนดีกว่า เพราะว่าเราไปสร้างบ้านข้างบนดีกว่า กูตะโอ้ย
เอ้า นี่จะตกตายเฉยเลย
ว้ายเหี้ยเอ้ย โอ้โห skeleton ข้างบนอีกโอเค creeper อีก
จะตายหาเพราะคืนแรกเหรอดิ เกม
เหี้ยอะไรเนี่ยอ้าว ช่วยด้วย ฟิตมาเอาขึ้นมาเอาของกูยังขึ้นไปเอาขึ้นเอาของกูยัง
เอามาแล้วเนี่ย
โอเค
อยู่ในตัวกู
ไม้ยังอยู่อะไรครบมะ
ไม่รู้ว่ะมึงมีอะไรกูยังไม่รู้เลยนะ
มันมีของบางส่วนตกลงไปแต่ไม่รู้อะไรมั่ง
กลับไปที่เดิมดีกว่า
ปะ
รู้ว่าที่เดิมยังปลอดภัยกว่า ถึงมันจะมืดก็เหอะ
ไม่มีที่อะไรปลอดภัยทั้งนั้นนะตอนนี้
นี่ไงมันมืด
อืม ขุดแร่เลยฟิตเดี๋ยวกูจะลงไปสำรวจข้างล่าง เพราะตอนนี้ในตัวกูไม่มีอะไร
ที่บอกกูคุยแล้ว
ไม่มีซอมบี้น้ำป่ะ อุ้ยอุ้ย skeleton
โอ้ย หลมตีจ้า
ฟิตกูลงมาข้างล่างว่ะอุ้ย เมืองเห็ดใต้น้ำว่ะเหี้ยมีมีเศษขี้ติดด้วย
ขี้ติด
ถ้ามึงลงถ้ำใต้น้ำมึงจะโผล่อีกทีเว้ยเป็นมิติ
เอ้ยที่ขุดหินมันขุดทองได้ป่าวะ
อ้าว อ้าวเฮีย กูกระโดดลงอะไรนะบัวไอ้
แม่งโคตรอันตรายเลยแต่ละที่
เกิดเลย ไอ้เหี้ย เออ เฮ้ยตรงข้างหลังมันมีอะไรไม่รู้อ่ะโคตรโคตรดูดีเลย เราจะไปดูกันนะครับ
เฮ้ยเอมเมอรัล
ใช่ ไอ้ตรงในกับดักมันจะมีแอมเบอรัลอยู่แต่เราจะหาชาวบ้านจากไหนล่ะ
เก็บไปก่อนไหมเผื่อไปทำอะไรได้
โอ้โห
อุ้ย ขึ้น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 เร็ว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 
เจออะไรหรือ
โอ้โหเหี้ย เจอเต็มเลย
skeleton นะ
เออแล้วก็ creeper ด้วย
เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
เย้
ทุกอย่างจะปลอดภัยเมื่อถึงตอนเช้า อ้าวไอ้ตกตกโลกอุ้ยไม่ตกว่ะ กูโผล่มาอีกที่อะฟิตมึงเห็นชื่อกูมะ มึงขุดมาตรงเนี้ยฟิตขุดมาหาหน่อยดิ ตรงเนี้ย
โอ้โห
ขุดมาทางกูอะ
แล้วนะ กูมาฝั่งนี้ได้นะ
เนี่ย
ฟัก
เฮ้ยสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าไหม
แปลฟันเนี่ย ตีสเกลนี่ไม่ใช่สเกลดิ skeleton yes
ตรงนี้มีอะไรไหม
ลงมาเร็ว
เนี่ยฟิตสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าวะ
อืม ซอมบี้เต็มดู แล้วแต่ดิ กูอยู่คนละฝั่งมึงเลย
อุ้ย มีของดีมีของดี
เดี๋ยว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 
ฟิตมันตรงนี้มีของดีว่ะแต่มี
โอ้
creeper ด้วย ทำไงเดี๋ยวเนี่ย
อ่าเรียบร้อยแตก ไม่น่าอาจ
โอเค นี่ฟิตมาหาหน่อยฟิตมาหาหน่อยเดี๋ยวพาไป มันมีของดีอ่ะ
ใจเย็นดีน้อง กูเจอพวกสเกลพวกอะไรเต็มเลย ขอขุด
นี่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  เดี๋ยวลงไปหา เป็นมีดาบดาบไม่รู้ดาบอะไรอ่ะมี enchant ด้วย เหมือนดาบเทพอ่ะ
เงาดิ กี่โมงมันเนี่ยดาบเทพมันจะเปิดเมาส์ให้เล่นแค่นี้ มันจะเป็นแบบ
นี่ทางนี้
ฟาร์มก่อนนี่
อยู่ไหนอ่ะกูอยู่
กูจะตาย
อยู่ทางเดิมอ่ะ
ตายเพราะไม่มีอาหารไอ้เหี้ย
นะเข้าไปข้างหลังก็ได้ อยู่ตรงนี้ก่อน
ไม่เนี่ยเบอร์รี่
เก็บเบอร์รี่ไว้ทำนะทำฟาร์มนะ
โอ้ เจ็บ เฮ้ยข้างล่างยังไปต่อได้
ใช่ข้างล่างมันเป็นเมืองลับแล
โอ้มึงรับนี่
เยี่ยเมืองลับแล
ไม่แต่เมืองรับเมืองรับแลนี่เมืองรับเล่
เฮ้ยเมืองลับแล
โอ้โห เหี้ยทำไมสเกลตัวนั้น ชุดแน่นจังวะ แน่นปึกเลย
เฟซขอที่คุณหน่อยจะไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ก็ลงมาดิ นี่ก็เจอทางลับด้วย
จะไปอีกฝั่งหนึ่งเว้ย
เฮ้ยมันมีทางลับด้วยนะอ่ะ
มีแต่อีกฝั่งหนึ่งมันดีกว่าเดี๋ยวโกกดไปเอง
มันก็ขุดไป
ไม่เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งเว้ยเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะมีไฟมีมีอะไรหมดเลย แค่เราต้องขุดไปเฉย ขอที่คุณหน่อย เฮ้ยทำไม skeleton ตัวนั้นมันแน่นจังวะเฮ้ย โอ้โห
ตายจะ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 ตาย
โอ้โห กูจะตาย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  เอื้อ
ไม่นะ
skeleton มันโหดไปแล้วว่ะ เฮีย skeleton มันโหดสัตว์
โหดยิ่งกว่าโหด
เออ
ยาจกชิบหาย
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
เสียดายเหล็ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย skeleton ใส่ชุดทอง ทำไมแบบนี้ skeleton มาเยอะจัง
ถามคุณไปถามใครอะ
ขอ ขอที่คนหน่อยดิ
เออเอาไป
เจ๋วไปแล้วไปอีกฝั่งหนึ่ง
เก็บดาบ ทิ้ง อืม ปึ๊บ
ฝั่งหนึ่งมันต้องมีของดีสิ อุตส่าห์ลงทุนขุดเลยนะ
กูเสร็จแล้วบอก
นี่ไงเจอแล้ว
เจออะไร
กู